สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะกิ๊กก็มีแอปดีๆนะคะ มาบอกเพื่อนๆกันนะคะ เป็นแอป youpik นะคะ เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ นี่ค่ะหน้าตาของแอปก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีสินค้าให้เลือกมากมายเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถูกกว่าท้องตลาดอีกด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกโอนนะคะ ทางแอปเขาก็มีบริการระบบเก็บเงินปลายทางอีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังช็อปแล้วก็ยังได้เงินคืนด้วยนะคะ เพียงแค่ชวนเพื่อนๆมาช็อปเราก็ยังได้เงินด้วยนะคะ ใครนะคะที่ตอนนี้กำลังสนใจนะคะ มองหารายได้เสริมหรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นรายได้พิเศษของเรานะคะ ถือว่าแอปเนี้ยตอบโจทย์มากๆค่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่าแอปนี้เราจะหารายได้ได้ยังไง เพียงแค่เรานะคะ สมัครเป็น YouPicker กับทางแอปค่ะ ซึ่งกิ๊กเนี่ยก็ได้ตกลงปรงใจสมัครเป็น YouPicker เรียบร้อยแล้ว โดยการซื้อหวีไฟฟ้านั่นเองค่ะ นี่นะคะ หลักฐานที่กิ๊กซื้อหวีไฟฟ้าแล้วก็ได้รับเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วตอนนี้กิ๊กก็ใช้จริง ๆ ด้วยนะคะ ซึ่งใช้ดีมากๆเลยนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าหวีที่กิ๊กซื้อเนี่ยราคาเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วเราจะได้รหัสเป็น YouPicker กับเขา แต่ตอนนี้นะคะ กิ๊กขอบอกเลยค่ะว่ามีโปรโมชั่นดีๆค่ะสำหรับใครที่กำลังสนใจเป็น YouPicker กับทางแอป youpik นะคะ ตอนนี้ทางแอปค่ะ มีโปรโมชั่นเพียง 499 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างหน้าตาของสินค้านะคะ ที่เราจะซื้อแล้วก็ได้สมัครไปเป็น YouPicker ง่ายๆนะคะ มันจะดีกว่าไหมล่ะคะเพื่อนๆ ที่เรานะคะจะช็อปไปด้วย แล้วก็มีเงินเข้ากระเป๋าเราไปด้วยนะคะ เพียงแค่เราช็อปแชร์ แล้วก็ชวนเพื่อนนะคะ ให้มาช็อปกับเรานะคะ ง่ายๆเท่านี้ค่ะ เราก็มีรายได้ของเรากันแล้วนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆอย่าลืมไปโหลดแล้วก็สมัครเป็น youpik ด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ